บัดนี้เป็นวันที่1นคุมภาพันสองพันวันที่30มสข้าพเจ้านางสาวสุศิลาปรณ์ขอถวายเสียงสวดสัทยาประสูตรพระปร,ะริณและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสักขบูชาและอจาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจอดในค พยาญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆบทที่หนึ่งบทสวดจุลนเทวดาสมันตาสักาวาเรสุอันปราคันฉันตุเทวตาสัทธมนมนุมุนิสราฉันส์สะสุนันตุสักฆะโมฆะถังสักเคกาเมจารูเปคิริสิคระตะเถจันตะวิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมจารุวะนะ เหนะเขาวิถุวัตถุมหิตเทเขเตภุมมาจายันตุเทวาชะละทะเหลาวิชามียะขะคันพัพ,พนาคาติทันตาสัตติเกยังมุนิวระขวจันังสาธโวเมสุนันตุธัมมสวรนาการลอยัมพระทันตาธัมมสวรนากาโลอยัมพระทันตา ธามนัสวัคคโลอยัมพัทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนไตอิมินาสกาเณนะพุททางอภิปูชยามะอิมินาสกาเณนะทำมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเณนสังคังอภิปูชยามะบทที่สามบุตรกาพะรตนาตายอรหังสัมมาสัมพุทโธพระคาวาพุททางพระควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพระคาวตาธรรมโมธรรมังนสามัสุปฏิปันโนพระขาภวโตสาวกขสังโคสังคังน้มาน บทที่4ี่บทสวดนามการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่5้าบทสวดไตรสรณะขมันณะปฐมพุทธังสระนังขะฉามิธรรมังสระนังขะฉามิสังฆังสระนังขะฉามิทุติยัมปีพุทธังสระนังขะฉามิทุติยัมปีธรรมังสระนังขะฉามิทุติยัมปีสังฆังสระนังขะฉามิ ตติยมปีพูดทางสันังคาชามิตติยมปีทำมังสันังคาชามิตติยมปีสังฆังสันังคาชามิบทที่หบทสวดสัจจกริยาคาถานาทิเมสันังอัญญ์ทมโมเมสันังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพธานาทิเมสันังอัญญ์ทมโมเมสันังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพธานาทิเมสันังอัญังสังโฆเมสันังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพธา